ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ อืม พระจะได้ไม่ลงโทษอย่างหนัก
คุณผู้ชมครับการที่จะบอกว่าการเราสามารถมอนิเตอร์สุขภาพตัวเองได้บ่อยตามที่ต้องการเนี่ยเพื่อให้รู้เท่าทันสุขภาพของตัวเองเนี่ยซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าเมื่อไหร่เราจะป่วยตรงไหนบ้างพอมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคบางอย่างได้ทันเวลาและสามารถไปถึงเป้าหมายกับร่างกายของคุณที่คุณตั้งเอาไว้เขาเรียกว่า the best version of yourself happy กับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของตัวคุณเองครับ
คือเบนต้องบอกว่าตัวเบนเองนะเบนก็ไปตรวจมาแล้วที่เนี่ยที่โรงพยาบาลพญาไทเนี่ยนะคะคือต้องบอกว่าอยากจะให้ทุกคนนะดูแลตัวเองดีๆบอกรักตัวเองทุกวัน
อืม อืม อืม
ง่ายสุดๆเลยคือโปรแกรม All You Can Check เป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพตามไลฟ์สไตล์ด้วยรายการที่ต้องบอกว่าครอบคลุมให้เลือกมากกว่า สี่สิบ รายการนะคะคุมระยะเวลา หนึ่ง ปี คือให้คุณเนี่ยสามารถติดตามตรวจค่าพื้นฐานการทำงานของตับไตไขมันความดันพี่นึกออกมาเวลาเราไปตรวจน่ะ
วิดี อ่า
เราตรวจทีเดียวปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
ใช่
แล้วเราก็รออีกปีหนึ่งแต่อันเนี้ยบางครั้งนะสามครั้งได้เลยนะต่อปี
ใช่ อ๋อเหรอ
หกครั้งต่อปีบางอย่างนะคะที่เราสามารถติดตามได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
อ่ะเมื่อกี้เบนบอกตับไตไขมันใช่ไหมและคุณและคุณจะสามารถเลือกตรวจเพิ่มเติมนะครับแบบเจาะลึกตามไลฟ์สไตล์แล้วก็ความเสี่ยงคุณด้วยเขาจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำอย่างเหมาะสมมากๆไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองโรคหลอดเลือดสมองหัวใจมะเร็งปากมดลูกสาวๆฟังไว้
น้ำตาลได้ อืม ค่ะ อืม นี่ไงอืม ค่ะ
มะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งตับมะเร็งลำไส้และอีกหลากหลายความเสี่ยงครับและเนี้ยพี่ชอบมากรวมไปถึงการให้วิตามินทางหลอดเลือดอันนี้ดีมากเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา
ไอวี drip ซึ่งมันจะช่วยเจ้า
ค่ะ
ไอ วี drip เนี่ยมันจะช่วย boost สุขภาพของเราแบบลงลึกถึงระบบคุ้มกันกันเลยทีเดียว
ใช่คือถ้าพูดว่าอีกอันหนึ่งนะที่หนูคิดว่ามันคุ้มมากๆเลยก็คือถ้าใครปวดหลัง
อืม
หรือใครรู้สึกว่าสมองฉันไม่โอเคฉันต้องการ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนสมองสแกนหลังดูซิว่าฉันมีอะไรบกพร่องตรงไหนบ้างหรือเปล่า
อืม
อันนี้มีในโปรแกรมด้วยนะคือไม่อยากจะพูดเลยแค่ เอ็ม อาร์ ไอ ก็คุ้มแล้ว
อ่ะ
<laughs> ปกติจ่ายค่า เอ็ม อาร์ ไอ ก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
ทางบ้านอยากรู้ราคาเท่าไหร่
อยากรู้ราคานะคะ All You Can Check จากโรงพยาบาลพญาไทนะคะราคาผู้ชายนะ
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
เฮ้ยน่าสน
สำหรับผู้หญิง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทตั้งแต่วันนี้นะคะถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้าเลยปี หกหก คุ้มสุดๆเบนพูดเลยเพราะว่าอะไรที่เราสงสัยอยู่เราพุ่งตรงประเด็นเลยเพราะปกติเขาจะมีโปรแกรมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจำกัดมาแล้วอ่ะ
เข้าใจ อ่า
อ่ะอายุเท่านี้เธอตรวจอันนี้นะแต่บางทีชีวิตเท่านี้แต่ชีวิตฉันใช้ไปห้าสิบแล้วนึกออกปะบางทีสามสิบอาจจะใช้เหมือนห้าสิบเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
เราสงสัยตรงไหนอยากจะไปเช็คตรงไหนเอาอันนี้ดีกว่าตรงๆเลย
เอาอย่างนี้มั่นใจว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยน่าจะสนใจนะน่าจะมีคำถามเยอะแยะมากมายไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่พญาไท
ค่ะ
call center หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
ค่ะ
หรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พญาไท ดอท คอม นั่นเองนะหรือว่า Shopee บอกเลยนะครับว่าพิธีกรอย่างเบนซ์ของเรานี่นะก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้บริการโรงพยาบาลพญาไทนั่นเอง
อืม Shopee ก็ได้ ไปมาแล้ว <laughs> ถูกต้อง
รีบโทรไปติดต่อไปกันละกันนะครับมา
ถูกต้องค่ะ
มาคุยกับคุณ
ดูคุยแซ่บShow เสร็จแล้วนะครับสองพ่อลูกเนี่ยฮะ
ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ